ตั้งงวดที่เก่าเขาหลุดเนี่ยเขาก็เลยถือดาเพราะว่างวดนั้นผมมันเสือกไปบอกว่าศูนย์มาล้านเปอร์เซ็นต์นะ กระสมเขาได้อยู่ดอกว่าใหญ่หลายนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าก็คือว่าล่ะคือยังผมว่าล่ะเลขมันมีเขามีหลุดนะครับทุกอย่างเป็นแค่แนวทางนะครับเดี๋ยวบ่มีไผหูว่าออกตัวใดแล้ว งวดที่เก่าเขาหลุดก็คือ1 พฤศจิกาศูนย์บ่มีเลยงวดที่16เขาเริ่มกลับมาศูนย์กลับมาเข่าแต่เจาะบ่แตก ให้เลขทูบอยู่แต่มันกลับหัว มันกลับหัวเป็น90กับว่าเป็นหยังบัดที่นี่งวดเมื่อกี้ผมก็เลยว่าซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี9 9มา500,000%เห็นบ่เพราะผมลดมา500,000มาทุกงวดเด้ เพราะ500,000%มักสุดในชีวิตเลยแต่ไผได้เบิ่งไลฟ์สดผมบอกว่าผมฝันเห็นหมูซื้อกุ้ง บักกุ้งเนี่ยเคยเอิ้นมันว่าบักกุ้งเน่าผมก็เลยมา91นะครับเนาะแล้วผมไปพอฝันเห็นบักกุ้งแล้วพ่อไปจุดธูปได้519ผมเลยว่ามันตรงกันขนาดนี้สิปล่อยมันไปหยังกับเมียนใช่ไหมผมก็ไปไล่ซื้อลอตเตอรี่แล้ว75ใบผมเนี่ยผู้เดียวเนี่ยได้หน่อยตัวนี่งวด0 ล้านเปอร์เซ็นต์500ใบผมเนี่ยมันถือจักใบ ได้75ใบเพราะว่าเขาเอาเหมือนก่อน แล้วก็ซื้อถ้า9119 9119 93นี่เป็นเม็ดเดียวอยู่แต่ว่าถ้าไผได้ฟังไล่สดมือผมตัดสินมือโค้งสุดท้ายนะผมไม่ได้มา93เลยผมบอกว่า ผมมีหอดการซ้อมเนี่ยในคลิปล่าง91เฮ้ยพะนะซ้อมไปก่อนพร้อมเนี่ยมือนั่นซ้อมไว้ซ้อมไว้มานะมันออกอีหลีบาทที่นี่ก็เลยเสียสติเลยนะครับ มันก็มา91แต่ว่ากะ หวยเนี่ยหลายคนก็ว่าเป็นหยังอาจารย์คือปล่อยไว้แท้มันสิอันคือจะปล่อยซาปล่อยไว้ผมว่าขันมันสิอันมันก็อันคือเก่าแม่นผมปล่อยมือสุดท้ายเจ้ามือเขาก็จอบเขาคือเก่าเขาปล่อยไปมือนี้อย่างน้อยก็ได้ซื้อลอตเตอรี่ อาจจะแพงจักหน่อย <laughs> ก็พอได้ซื้อครับอย่างน้อยก็ได้ถือซื้อลอตเตอรี่นี่ก็ถึงรางวัลที่หนึ่งเนี่ยมันจังสิเมิดนี่หลายคนว่าอาจารย์อยากหมดหนี้อยากหมดหนี้เขาต้องถือรางวัลที่หนึ่งเนี่ยเขาไปถือใต้ดิน20 บาทว่าเหมือนได้หนีนะ แม่นบ่ เขาถือมาเสียงวดแล้วนี่8 งวดเขาก็คันได้เหมือนหนีอยู่ ถ้าสถิตินะครับ11 งวด เราเข้าไป10 งวดเลยถ้ารวมเลขรูดเลขวิ่งเราหลุดแค่งวด1 พฤศจิกาเท่านั้น นะครับแต่เขาบ่ไปนับ11ได้เขาสีดาพอเพราะว่างวดน่ะมันหลุดเนาะงวด0 ล้านเปอร์เซ็นต์น่ะตื่นเช้าขึ้นศูนย์พ่อมึงบอกเห็นบ่น่ะ คนด่าผมอ่ะเขาก็จะนับงวดนี้เป็นงวดที่3เขามาแล้ว2 งวด งวด16 พฤศจิกาเขาหลุด งวดเมื่อกี้เขาเจาะบนล่างเลยแล้วก็97 91นะครับแล้วก็งวดนี้ ย้ำอีกครั้งว่าเลขเนี่ยมีเข้ามีหลุดแล้วผมไม่รู้ว่าหวยออกตัวไหนเป็นเพียงการเดาว่าทายว่าเขาทายกันซื่อๆสมมุติกันขึ้นมาเขาบ่ฮู้หรอกว่าออกตัวไหนมันมีคนมาเม่นหลายว่าถ้าอาจารย์รู้เองมึงรู้เองคือบ่บอกพ่อบอกแม่มึงซื้อจังเนี่ยแต่ยังว่าบ่ฮู้นะครับคันฮู้เนี่ย ป่านนี้เนี่ยบ่เฮ็ดงานครับนั่งซื้อแตะเลขละเหมือนมือเหมือนเว้นนะครับมันบ่ฮู้ย้อนบ่ฮู้ล่ะนะครับ แล้ว ก็ใครชอบก็ดูไม่ชอบก็ผ่านเนาะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นก็16 ธันวาซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี7มี7 500,000%ครับบ่มีล้านแล้ว งวดไหนว่าล้านบ่มีเลยแหมมีจัดงวดเมื่อกี้ว่า500,000เบิ่งแน่มาบ่นมาลางเฮ็ดบาปข้างนอก500,000%ก็จะมี76เฮ้ยบ่แม่นผิดมี79 76 69แล้วก็71มี79 76 69แล้วก็ 71เม็ดเดียวคือตัวแรกคือ79ก็7ออกแล้วก็ตามสามารถออกได้อีก3ตัวมี796แล้วก็791เลขจะมีอยู่4คู่เท่านั้นห้ามตัดออกผู้ใดตัดออกตัวนั่นละ
69 76 69 71 796 791
นั่งอยู่ในนี่มีคนบ่มีดวงนั่งอยู่น้ำหลายเพราะว่าหยัง งวด0 ล้านเปอร์เซ็นต์นี่กูซื้อทุกตัวเลยงวดนี้กูบ่ซื้อซ้ำมานะ งวดนี้ออก91ทั้ง97กูบ่ซื้อซ้ำบัดงวด0 ล้านเปอร์เซ็นต์เลยกูอัดประสันแม่นบ่ล่ะหลายคนก็จะเป็นอย่างสั้นหลายคนจะเป็นประมาณว่าเวลาเขาถือเนี่ยกูบ่ซื้อดอกแต่เวลากูซื้อน้ำมันตายทุกสำนักมันจะมีอยู่นะครับการแก้ก็ไปขอขมากรรมเอาอยู่ใน YouTube นี่เขาไปท่องทุกคืนก่อนนอนจะซอยได้แต่ถามว่างวดนี้ผมมักอีหยัง ผมว่า71นี่ผมก็มักอยู่เพราะตำแหน่งตรงนี้มันจะออกประจำทุกงวดเลยตั้งแต่งวด02งวดอะไรงวดเมื่อกี้91ผมก็อยู่นี่ แต่ว่าอีกตัวนึงที่มักก็คือน่าจะเป็น7667ปีหน้ามันปีหยัง ผมก็เลยมักนะครับมันก็มีที่มาอยู่แต่งวดนี้หนึ่งเขาต้องรอเลขธูปก่อน เดี๋ยวผมจะไปซื้อของมาไหว้ละเพราะผมจุดเสร็จผมก็จะมายกมือให้คือเก่านะครับถ้าเลขธูปมันตรงกันอีก ไม่เมียนละ
เมียนเลย
ครับ ถ้าเลขธูปบ่มีเขาก็โอ้ยลดกำลังลงตางวดนี้เขาก็เบาๆเพราะว่าหยัง กระแสมันแห้ง คือปูคัดคนผมบอกแล้วว่าปูคัดคน เพราะว่าเขาเข้ามาก่อนอันนี้8งวดเนาะเพราะงวดที่1 พฤศจิกาผมดังครับงวดที่ว่า0 ล้านเปอร์เซ็นต์น่ะ ดังไปทั่วประเทศ และเลขเขาบ่มีเลยปูมาให้เลย มาที่นี่ผมก็ถือด่าผมก็เลยบอกปูว่าก็ดีเขาจะได้เห็นจิตใจมนุษย์ว่าผู้ใดมาด้วยใจศรัทธาผู้ใดศรัทธาจากปูจ้างให้เขารวยผู้ใดว่าศรัทธาก็อย่าให้มันแม่นมันซื้อน้ำก็อย่าให้ถือก็เลยว่าอย่างซี่ งวด16พฤศจิกาผมก็บอกว่าปูว่าทนเลขก็เริ่มกลับมางวดนี้ผมก็เลยบอกว่าปูคัดคนเพราะงวดเมื่อกี้ผมเชื่อเลยว่าคนที่ด่าผมเขาบ่ตามแล้วเขาบ่นำเลยผมเลยว่าเดี๋ยวปูจะเฮ็ดให้เห็นดอก มันก็มีคนมาแถผมว่างวดนี้ปู่คัดคนอีกไหมเพิ่นบอกว่าเลขออกนะงวดนี้9มึงก็ไม่มาหรอกจังซี่ ผมก็ว่าปากแล้วเลขตอนเลขขั้นออกเพราะเลขออกแล้วเป็นไงล่ะวันนี้จังไปกล้าด่าเขาขึ้นนะเลขออกแล้วก็คีโม่แล้วบาทเนี่ยนะครับนั่นแหละงวดเมื่อกี้บัดนี้งวดนี้มันก็กลับมาดังอีกพอมาดังอีกแล้วซุ่มนี่เคยด่าเฮากลับมาซื้ออีกแล้วบาทเนี่ย โอ้ยมันกลับมาเขาอยู่ไว้กูก็เดียวน้ำจะเศร้าอยู่ดอกนะเขาก็เบาๆครับงวดนี้เขาเบาๆแต่ว่าก็จำไว้ว่าเลขมันมีเขามีหลุดเวลามันหลุดเขากะให้กำลังใจกันบ่แม่นว่าหลุดปั๊บ ด่าเลยบักอาจารย์นอตตี้หูขี่พะนะ โคตรเป็นไหมก่อนหน้านั้น เอาแม่คนนั้นเอ่ยซื้อเฟซแล้วเหลือตนเรา ก่อนหน้านั้นเราย้องผมมาสั่น8งวดติดงวดที่เก้าผมหลุดอาจารย์นอตตี้หูขี้พะนะ ผมเลยเอาลูกศิษย์เอกกูคือวางสิเนาะบาทนี้ ลูกศิษย์เอก งวดนี้เราเมียนมาในเสียดายไม่ได้ซื้อมันนะเอ้า
<chuckles>
โอ้ยนะ ผมก็ว่าบอกแล้วเนี่ยผมมาแล้วแต่เราเถอะเราอาจจะเฒ่าแล้วครับแล้วก็ แต่คนผู้เก่ากันเนี่ย น่ารักดี
<chuckles>
นะครับงวดนี้กะ
เป็นสีสันเนาะค่ะเนาะท่านผู้ชมก็เป็นธรรมดาเนาะ
ส่วนเลขทูป ผมน่าจะ จุดใน อีกมือหนึ่งสองมือบางทีเจ้าหน้าที่เขาตรวจนะครับเพราะว่าเลขเขาดังแล้วเขาก็ถือร้องเรียนหลายอย่างนะครับ
อืม
ถ้าพยางมากก็จะเห็นรถตำรวจเนาะเห็นรถตำรวจเป็นกี่กับผมก็ตรวจแล้วตรวจห้องเมียวอาจารย์นี่ก็เลยบอกกวดให้ลูกน้องเงียวแทนนะครับ
ค่ะ
ล่าสุดมันร้องเรียนของหายาบ้าไปนี่
เอา
แม่เรามีไหมล่ะ <laughs> สงสัยเขาคิดว่าเขาเอายาบ้ามาแจกว่านางหลายๆอยู่นี่เด้อนะครับอ่ะ เศร้าร้องเรียนเด้อขอหานี่มันบ่มีนะครับแต่ว่าผมก็ย่านหาแฝงมานำ นักท่องเที่ยวแล้วก็มาวางไว้แต่ว่าผมก็บ่เป็นหยังมันตรวจลายมือได้มันมีผีบ้าผู้ใดเอายาบ้ามาเสี่ยงน้ำนี่ดอกนะครับแต่ก็ถือที่ครั้งที่สองที่โดน นะครับ เหมือนงวด0 ล้านเปอร์เซ็นต์นั้นผมก็โดนงวดนั้นเลขไม่เข้าแต่ว่าผมรู้เลยว่าเป็นฝีมือใครอย่างเงี้ยเขาหูอยู่แล้ว มันเขาสู่กับไผเขาหูอยู่แล้วนะเขาเสียหลายว่าทางบนเนาะ งวดเมื่อกี้ที่เขาชนะก็คือว่าผมฝัน ว่าเจ้ามือนี่อันนี้เป็นฝันเนอะเขาฝันเขาบอกเรื่องฝันเจ้ามือนี่ ไป บนพญาครุฑเพื่อที่จะล้มนาค พอผมฝันว่าพญาครุฑนี่ไล่จับผมไล่กินผม ผมก็เลยแล่นไปหาปู่องค์ดำแต่เจ้ามือบ่เคยเบิ่งประวัติปู่องค์ดำแสนสิริจันทานาคราช ปู่องค์ดำเป็นพญานาคที่รบชนะครุฑเจ้ามือมันบ่นพิษมองแล้วบาดเนี่ย ผมก็เลยบอกปู่ว่าถ้างวดนี้เลขเขาผมจะถวายหอกอนันตเศรษฐ์ให้ปู่หอกอนันตเศรษฐ์นี่คือหอกที่องค์ปู่อนันตะมอบให้ปู่องค์ดำเพื่อไปรบกับครุฑแล้วก็ชนะกลับมา
อืม
ผมเลยว่าถ้าปู่อยากได้ให้เลขออก91จะมีทุกช่องนะครับในช่องทีมงาน เลขออก91แปลว่าเราอยากได้อีหลีผมก็เลยสิมอบหอกให้เรานะครับตอนนี้สร้างเฮ็ดแล้ว30,000นะครับสร้างเฮ็ดมาถวายปู่เป็นเนื้อทองเหลืองแล้วก็ วันที่9เดือน วันที่9ที่จะถึงนี้ผู้ใดว่างก็ให้มาแห่น้ำกันบ่าย3 โมงนะครับเด้อ
วันที่9 นะคะท่านผู้ชม
แห่เราเปลี่ยนเลเวลจากรถแห่ปรับมาเป็นกองยาว เพราะว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงโอ้ปีหน้าก็ไม่ว่าง
<chuckles> คิวยาวเนาะค่ะเนาะ
บ่ได้เลยเราเต้นไม่พอครับบ่ได้
นะคะ
นะครับ
ก็วันที่9นะคะ
นอกจากเขาสิไปเข้มแมงแพงมันบ่ไหวนะครับบ่ไหว
วันที่ 9 ธันวาคมพ.ศ.
ก็เลยสิเป็นกองยาวผู้ใดว่าง
2566เรานี่แหละนะคะ
ก็มาแห่น้ำกันวันที่9ไปยังเทื่อวันที่9เลขเขาเก้าบนล่างเขาก็เอาเก้าให้ปูนะครับเนาะงวดต่อไปเขาจะเอื้อนว่า
อื ม ทำไม
เป็นงวดที่ 3 เด้อเพราะเขาเข้ามาแล้ว2งวดงวดต่อไปจะเป็นงวดที่3ปฏิหารย์ใหม่ครั้งที่3งวดเมื่อกี้ผมใส่ซื้องวดว่าไฮซ่าฮอดดาวอังคารบัดที่นี่ไฮซ่าฮอดดาวผู้โตพุ่นเด้อบัดนี้เด้อ
ถึงเป็นวันที่ 9 ไอซ่าฮอดดาวพลูโต
ทางงวดหน้าเขาอีกพุ่นแล้วฮอดดวงอาทิตย์พุ่นแล้วฮอดมนุษย์ต่างดาวพุ่นมาเนี่ยเขาเต้าอยู่ในโลกแล้ว
ค่ะโอ้
นะครับใครว่างก็บ่ายสาม
สาธุสาธุสาธุนะคะ
แห่กลองยาวเด้อครับเด้อก็การแห่เดี๋ยวผมจะประชุมกันผมอาจจะให้ลูกศิษย์รออยู่ลานนี้เลย เดี๋ยวเราไปแต่ทีมเราเพราะว่ามันจะวุ่นวาย เพราะว่าอันงวดก้อนถือด้านะครับมันย่างเต็มถนนอยู่เนาะชาวบ้านผ่านไปบ่ได้เนาะลูกศิษย์หลาย อ่ะงวดนี้ก็สินั่งถ่าตาบลาบนี่เนี่ยฟ้อนเด้อผู้ใดถือกับมาแห่ผู้ใดบ่ว่างกับว่าเป็นหยังอันเบิ่งในไลฟ์สดเอาครับ
ค่ะ
โอ้เมื่อย พี่อ๋อไม่ชินเลยอ้าวใครเนี่ย
ท่านผู้ชมนะคะก็
น้องๆครับ มันล่าตั้งแต่วันที่ 18หัวก็มาครับ
คลิปนี้นะคะใครที่ว่างก็มาได้นะคะ เป็นวันที่
แล้วก็
9นะคะท่านผู้ชมมาแห่กองยาวด้วยนะคะบ่ายสามประมาณบ่ายสาม
บ่ายสามครับบ่ายสาม เพราะว่าจะได้ไม่ร้องถ้าเช้าไป
นะคะ
บางคนอยู่ทางไกล
ใครโชคดีก็เดินทางมานะคะ
ครับ ผู้ใดว่าป้อนให้เป็นยึงเด้อ
สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์นะคะยังไงฝากติดตาม
อาจารย์งวดก้อนไม่ได้ป้อนเลยไทยตังลูก อะ ไปละ
ในช่องด้วยนะคะเดี๋ยวก่อนจะปิด
แล้วกับมื้อนี้มีไผถามหยังบ่ครับ
คลิปนะคะ ให้ท่านผู้ชมนะคะ ชมบรรยากาศเนาะ
เราไม่ออกวันนี้เราไม่ออกครับ
พี่น้อง เนี่ยพี่น้องค่ะดูบรรยากาศนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับ
น้อยมือวัดหลุดว่าอยากให้ไปไหนเลย
ทางเพจทางช่องด้วยค่ะ
เว้นไว้สักงวดซะ นะครับช่วงนี้กะ